ซึ่งวันนี้นะคะก็อยู่กันที่ อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ และต้นไม้ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ นั่นก็คือ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Care พฤกษ์กันอีกครั้งแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็อยู่กันที่ อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ และต้นไม้ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ นั่นก็คือต้นโกสนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับไม้มงคลกันเช่นเคยนะคะ และเจ้าต้นโกสนเนี่ยมันมงคลยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ต้นโกสนนะคะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือโคเจียมเวเลียกาจัมนะคะ ซึ่งเจ้าต้นโกสนเนี่ยดันมีเสียงนะคะ แบบออกเสียงนะคะ คล้ายกับคำว่ากุศลค่ะ เช่นบุญกุศลอะไรแบบนี้นะคะ คนก็เลยเชื่อกันว่าถ้าปลูกแล้วเนี่ยจะเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่คนในบ้าน ให้คนในบ้านนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ซึ่งเจ้าต้นโกสนนะคะ จะมีลักษณะใบที่ใหญ่และมีสีสันที่สวยงามมากค่ะ นอกจากใบนะคะจะมีสีเขียวแล้วนะคะ ยังมีสีแดงนะคะแซมมาด้วยนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะ เจ้าต้นโกสนเนี่ยก็เลยเป็นที่นิยมปลูกกันมากค่ะ แล้วต้นโกสนเนี่ยวิธีการปลูกและดูแลนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ แต่ก็ต้องเริ่มด้วยการเลือกกระถางให้มันก่อนนะคะ ไซส์ที่ถูกต้องนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบหก นิ้วค่ะ เวลาที่จะปลูกนะคะ เราก็ต้องดูแลดินให้ดี รดน้ำให้สม่ำเสมอ เอาต้นไม้มาเจอแดดบ้างนะคะ แต่ก็อย่าโดนแดดนะคะ ที่แรงจนเกินไปนะคะ แค่นี้นะคะ ก็จะทำให้เจ้าต้นโกสนของเรานะคะ สวยงามได้มากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ แต่การดูแลดินให้ดี ถ้าไม่ได้ตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมนะคะ ก็จะทำให้ดินพังเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำตัวช่วยสุดปังนะคะ ที่จะให้ดินที่ใช้ปลูกเลิศๆปังๆกันไปเลย นั่นก็คือฮิวมิโกจากเกษตรสู้นั่นเองค่ะ นอกจากจะช่วยดูแลปรับสมดุลกรดเบสในดินแล้วนะคะ ก็ยังช่วยให้ดินนะคะร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี ระบายอากาศได้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะเอามาใช้กับดินที่ปลูกต้นโกสนนะคะ แล้วใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เกษตรสู้ทุกช่องทางเลยนะคะ แอดมินของเราพร้อมให้บริการแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการแคร์พฤกษ์นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้